ลองมัวิ่งตรงกลางเข้ามายิงเวยเตใส่กูเหมดเอเจียเลยเออเหมือนเอจีเลยมันน้องหนึ่งอะครับฝั่งกูครับฝั่งกูเดเ้เต้น้องเด่นน้องเ่นน้องสามเต้เต้บาในห้องเล็กไห้องเล็กห้องเล็กางสีเนี่แลวกิวาส์โอยเฮ้ยกูมาไปไปได้ไปได้ไได้ สวยตัวท้ายตัวท้ายอะไรไปขับไปแล้วขับไปแล้วขับไปแล้วหดรหมรมแเลเัรถวยเเซ็ตมามารีเซตก่อนเร็วเออแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเนใจนเคุณรนะเรามีแลของธวัไหอกฆ่าบ้านอยู่เนี่ยโอ้แต่ว่าตรงนี้เบาโอ้โหลำเบาไ่ได้ทันะ พี่มาซ้ำอยู่พี่มาซ้ำพี่อยู่เอาขวาไปล้ากูตัวนึงติดแฟว่ะสวยเจ็บมากไปแล้วกูะเอาได้รกันไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบตัวกายเจ็บมากเออเอาไปแล้ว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 พี่ขันดูดิพี่ันดูไปเลยขันดูไปเลยเดกูก่อนเดกูดีเออกูเ่งงทันกหขาให้แ้ก่อนกูจะเอาขาไตัวนึงเออผมยิงออกไปแล้วไอ้หยุดยดต้นไม้ทันเม่อก้เป่าไฟต้นไม้ หต้นไหนเราไ้หันไม่มีเนินเนินม่เนินมีเนินมีปังเกอร์มันมีปังเกอร์มีังเกอรตัวสตัวสตัวเลยสองตัวเลยปัญญาปัญญานตายแน่เดินคู่ได้นะประมาณี่เาตมคตอนนกตนน็กเอาขอ่ขเลนียังไงต้อง่าาปไม่รปะขาต้องพายขาต้เลยสองไเดินคู่ไอเดินคู่อเดินคู่ไเดินคู่ไอเดินคู่ไอเดิยคู่ไอเดคู่ไเดอคูไอเ่ไน่ไนนี่ไอไดมอ่ะ

ลองตบบอลตบบอลเห็นแล้วตบบอลวิ่งตบบอลวิ่งตบบอลวั่งตบบอลวิ่ตบบอลวิ่เตบบอลวิ่งตบเอลิ่งตบอลวิ่ตอลงตอลว่งอลวิ่งตบบวงตอลว่งอว่งตบทลวิ่งอลวิ่งตบลวงอวงอลว่งตลวงตวังตบ่งตบบอลวิดงตบบอลวิ่งตบบอลวิ่งตบบอลวิบลงตวตวนตบวิลววิ่งตบบอลอวง

ออาะก็สุดรุดมาขวากูนก็เอาให้ได้ยู่งน่าจะมีคนเพ่มีคนมีคนด้วยมีคนด้วยเฮ้ยพี่เ็ดเล่นเล่นขวาสวยนะยังไงเดียวสนอนตัวนึงเี๋ยอตังไหนตัวไหนตัวไหนตัวไหนเฮ้ยพชี้สายไปเลชี้ายไปเลยตัวเดียวออตัวเดียวคุณชี้สายไปเลยคนเดียวเลยวเตัวเดียวสวยสวยสวยสวเลกะดดกดด พี่ับเดี่แฟดเบรกให้พี่แฟดเบรกให้พี่แฟดเบรกเยดมันลังจะตาบอดแล้วยิงยิงเอไปยิงเดเดวให้อยู่ตัวสมอกไกลสุดพี่ปีตไฟหมดแล้วนะตาบอดตาบอดติดเด้งตอเด้ไอทางคุดูหลังให้อยู่ไม่ทำไมต้องมองทำไมต้องมองพี่ดูเองเดอยอยยไปลอยยไปเดหนึ่งฮะเบีเีปิดเดใหกูดิเอเอใหกูดิให้อยู่กูจะปิดเดให้อยู่โอ้โหโดนยิงสมอกกูต้องยิงต้นไม้ หรือเยต้นไม้ Tính ติก4เจ็บมากพี่บีเออแป๊บนึงเดี๋ยวก่อน Qua หัว này. ให้ phục